หนึ่งสอง
เฮ้ย เอ้ย โอ้โหย โอ้โหย
มาแล้วหนึ่งปีที่รอคอย วันนี้เราจะมาทำการ ทดชาติข้าวหมู อุดอุดอุด ปีที่แล้วปีที่แล้วเราฆ่าวันที่หนึ่ง วันที่หนึ่งสองห้าหกสี่แต่ปีนี้เราไม่มีเวลาเวลามันไม่เอื้ออำนวยเราก็มาฆ่าวันที่ สี่แล้วกัน
สี่มกราหกห้า
สี่มกราหกห้าเกินมากี่วัน สามวัน
อ่าฮะ
ก็ในเมื่อโอกาสมันไม่เอื้ออำนวยเนาะทำไงทุบเลย
ทุบเลยเหรอ เฮ้ย
เออสงสาร
สงสารเหรอ
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
อ๋อจะแตกไหมเนี่ย ทุบลงตรงนี้เลย ไม่เคยไม่เคยเห็นภาพ
โอ้ยเธอ หนึ่งสอง
เฮ้ย เอ้ย โอ้โหย โอ้โหยเศรษฐีคนใหม่ได้เกิดขึ้นแล้ว
มีไหมไหมอะไรไหมดีมากหยอดมากมีน้อยหยอดน้อยเอาไปต้องช่วยกันเลยไม่มีไม่มีเวลาเลยที่จะมาทำทีนี้ไม่มีใครช่วยทำงาน
ออมก็เริ่มมาช่วยแม่นับแล้วนะครับ นับไปนับมาก็นึกในใจว่าเมื่อไหร่จะเสร็จนะทำไมมันเยอะจังเลย นับแล้วนับอีก เวลาผ่านไป สามสิบ นาทีก็ยังนับไม่เสร็จเลยนะครับ ปีหน้ารับสมัครคนช่วยนับนะครับ มาติดต่อที่คุณอรวรรณเองเลยนะครับผม ทุกคนครับมันคือหนึ่งในความภูมิใจของชีวิตเลยนะครับว่า
สอง
หนึ่งปีเราอดทนเก็บเงินได้เยอะขนาดนี้นะ
สาม ห้า
อ่าดูสิเขาก็นับใหญ่เลยนะครับ
แปดเก้าสิบ มีมากออมมากมีน้อยออมน้อย
อ่า
วันไหนได้เยอะเราก็ออมไปห้าร้อย
อืม
วันไหนได้สามพันแล้วก็ไปห้าร้อยหรือพันหนึ่ง
อืมโอ้โห
วันไหนได้ ห้าร้อยสองสามร้อยแล้วก็วันละร้อย
อือหือ ถือว่า
คนละ
ถือว่าออมเยอะมากเลยนะครับ ผมว่ามากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้อีกนะครับเนี่ย
กินข้าวกับน้ำพริกสิจ้าถึงได้สะได้สวยกว่าจะได้ขนาดนี้ <laughs> บ้านน้องใช่ร่ำใช่รวยต้องประหยัดอดออม
โอ้โห มีความสุขจริงๆเลยนะเนี่ย
วันนี้มีอะไรที่ความสุขมาก
โอเค อ่ะ ได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ทั้งหมด หนึ่งปีกับอีก สี่วัน ทายสิเห็นแท้
หนึ่งหมื่น ไม่ใช่
ไม่ใช่
สองหมื่น
ไม่ใช่
ไอ้สามหมื่น
ไม่ใช่ เฉลย
เฉลย
ห้าหมื่นหกพันถ้วน
โอ้โห
ดีใจ
ดีใจแล้วก็ยินดีกับคุณอรวรรณด้วยนะครับผม
ดีใจ เกินคาดจริงๆเลยเนี่ย
อ่า
เนี่ยปีหน้าปีหน้าปี หกหก
ปีหกหกเป็นปีอะไรครับ
ปี ปีหกหกปีอะไรนะปีนี้ปีเสือ
ปีปีนี้ปีปีนี้ปีหกห้า
ปีปีนี้ปีเสือหกห้าปีหน้าปีหน้าปีอะไรเสืออะไรอ่ะ
อ่ะฮะ เสือสิงห์กระทิงแล้วก็แรด
ขาน
ไม่ใช่
เสือขาน โอ้ไม่รู้คิดไม่ออก